กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงจับกระแสใต้นะครับน้องยิ่งอ้อมเช้าวันนี้กินกาแฟอะไรยัง
ค่ะ ไม่กินแต่ว่ามีอย่างอื่นได้ไหม
<laughs> นะครับกินมัทฉะก็ได้เพราะกาแฟนี่มีเปื้อนอยู่หลายคนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นชาไข่มุก
ค่ะ อืมค่ะ <laughs> ชาไข่มุกไม่มี
<laughs> ชาเย็นไม่มีนะครับเอ้าแต่ว่าวันนี้ที่จะคุยนะครับว่ากาแฟเป็นส่วนหนึ่งของหลายๆคนไปแล้วนะครับตื่นเช้ามาต้องกินกาแฟแต่ว่าถ้ากินในนี่ต้องกินกาแฟที่ร้อยแล้วจากคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ อืม บาริสต้า
บาริสต้าที่ชงร้อยๆนะครับวันนี้เนี่ยกิจกรรมดีๆเหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะครับนะกับ
เออค่ะ ค่ะ
Coffee and Friends และการแข่งขันดริปกาแฟนะสุราษฎร์ Coffee Fest ครั้งที่1และกิจกรรมเป็นผันเพื่อวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งกับจากคุณอภิรดีบุญส้มผู้อำนวยการศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
คุยเรื่องกาแฟแต่เช้าเลยนะวันนี้นะเราจะคุย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เรื่องกาแฟนะครับเป็นกิจกรรมดีๆช่วงซัมเมอร์เนี่ยทาง
ค่ะ
ค่ะ
ด้านของศูนย์การค้าเราเนี่ยโอ้โหมีกิจกรรม
โอ้ยาวมา
แน่น
เยอะมาก
ตั้งแต่
ค่ะแน่นค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เลยแน่นมาเลยนะครับ
ค่ะ
อาจจะไล่สักนิดหนึ่งก่อนมีอะไรกันมาบ้างครับซัมเมอร์นี้
โอ้ ตั้งแต่ fashionista เนาะที่เรามีการจัดแฟชั่นโชว์ร่วมกับชุมชน
ค่ะ
ครับ
ด้วยนะคะ ที่ทำเรื่องของงานผ้านะคะ
อืม
แล้วก็มีเรื่องของงานสงกรานต์อันนี้
โอ้สงกรานต์นี่คึกคักมาก
โอ้โห แบบว่าพี่ๆน้องๆชอบมากๆนะคะ โดยเฉพาะปาร์ตี้โฟมเนาะเดี๋ยวปีหน้าจะเพิ่มรอบ
ค่ะ อืม อ่าค่ะ
ขยายเวลาขึ้นอีกนะคะเด็กน้อยชอบเล่นนะคะ
ครับ
แล้วก็มีพวกคอนเสิร์ตด้วยในงานนะจนมาถึงมีงานโอท็อปค่ะที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องของรวบรวมพวกสินค้ามีชื่อของสุราษฎร์นะของในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มาสุดท้ายจบ
ซัมเมอร์นี้
อืม
แฟชั่นใช่ค่ะซัมเมอร์นี้ด้วยงานกาแฟค่ะ
ค่ะ
Coffee and Friends ค่ะ
อืม
นะครับ coffee คือกาแฟ
จัดเป็นครั้งแรกนะคะ
ใช่ คืออย่างนี้ค่ะ ต้องเรียนว่าจริงๆงานกาแฟเนี่ยเราจัด ไม่ได้เป็นครั้งแรกเนาะแต่งานนี้มีความพิเศษนะคะ
อืม
เราตั้งชื่อ Coffee and Friends เนื่องจากว่าคำว่ากาแฟในปัจจุบันเนาะในเครื่องดื่มนอกเหนือจากกาแฟ
ค่ะ
หลายคนก็บอกว่าไม่ได้ดื่มแต่กาแฟ บางคนเข้าร้านเป็นอะไรนะคะ
อืม
ชานมไข่มุก
ขนมไข่มุก
หรือมัทฉะโกโก
<laughs> เออ้
ก็
เนาะหรือขนมนะคะ
ค่ะ อืม
บางคนเข้าร้านกาแฟเพราะว่าจะทาน อย่างอื่น
ค่ะ
แล้วก็อาจจะไปถ่ายรูปนะคะ
อืม
ในขณะเดียวกันค่ะคำว่า friends นะคะมันหมายถึงบางทีเราก็ดื่มกาแฟกับเพื่อน
อืม
เอาเฟนตัวนี้คือ
ใช่ไหมคะคน
ซึ่งเพื่อน
เพื่อน
ใช่ใช่ถูก
เราอาจจะไม่ได้ดื่มกาแฟ
หรือเขาเรียกอะไรคนใต้จะมีสภากาแฟใช่ไหมคะ
<laughs> อ่าอ่า
เ
ครับ
ใช่ค่ะ
พราะฉะนั้นคำว่ากาแฟตรงเนี้ยมันอาจจะหมายถึง community
อืม
นะเป็นจุดที่เพื่อนๆเจอกันดื่มกาแฟด้วยกันพูดคุยเป็น
ครับ
ค่ะ
moment ดีๆ ที่เราได้จากการดื่มกาแฟ
อื
นะคะก็เลยเป็นธีมคอนเซปต์
ม
Coffee and Friends ค่ะ
อ๋อพอพูดนี้ชัดเจนเลยเห็นภาพเลยอย่างคนใต้ไปกิน
อืม
<laughs>
ร้านน้ำชาก็บอกว่าไปกาแฟ
อ่
ใช่ใช่
<laughs> นะฮะ
า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สภากาแฟนะครับ
ค่ะอ่ะแล้วก็เหมือนที่บอกว่าเรามีกิจกรรมลักษณะนี้มาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าปีนี้พิเศษอย่างที่ท่านผอได้บอกไปคราวนี้ค่ะจำนวนร้านกาแฟที่มาออกบูธกับเราในครั้งนี้มีเยอะไหมคะผออืม
พิเศษค่ะ ค่ะ ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ โอ้ต้อง เกือบ 20 ร้านนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นร้านที่เราเป็นเรียกอะไรเป็นร้านกาแฟมีชื่อนะคะที่เราได้มาจากต่างประเทศด้วย
ครับ
อ๋อ
นะคะงานนี้คือเป็นงานที่รวบรวมคำว่า
อืม
Friends ของกาแฟเนาะตั้งแต่อุปกรณ์นะคะในการใช้ชง
ครับ อืม
นะคะเม็ดกาแฟเรามีโรงคั่ว
อืม
กาแฟนะคะมาจากมาเลเซีย
ค่ะ โอ
ค่ะ
อืม้
แล้วก็มีกาแฟชื่อดัง Simple Cafa อันนี้มาจากไต้หวันนะคะถ้าเป็น
อ๋อ
อ๋อ
คนเดินทางบ่อยๆอาจจะเคยเจอแบรนด์นี้ใน airport
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
ค่ะก็เป็นของคนไต้หวันซึ่งคนที่
ครับ
อืม
ก่อตั้งก็เป็นแชมป์โลกมาก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็อันนี้ก็เลยเป็นความพิเศษนะคะแล้วก็
อืม ครับ
มีกาแฟมาจากขุนช่างเคี่ยนเชียงใหม่เป็นกลุ่ม
อืม
อืม
วิสาหกิจมานะคะก็เป็นกลุ่มใหญ่เลยนะคะ
ครับ
มันมีร้าน เดี๋ยวนะคะต้องขอดูโพยนิดนึง
เนื่องจากว่าเยอะมาก
เยอะค่ะบองโก้ค่ะ
อ่า
ๆค่ะ
บองโก้นี่ก็คือร้านกาแฟดังนะเพิ่งอินเทรนด์มากในช่วงนี้
ครับ
ค่ะ
นะคะเขามีร้านกาแฟอยู่ที่เยาวราชนะคะแต่ว่า
ครับ อืม
อืม
เจ้าของเป็นคนสุราษฎร์นะคะ
อ
อื
ม
เราก็มาเอามาให้คนสุราษฎร์ได้ลองชิมดูว่า
า
ครับ
กาแฟดังๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็จะมี Atelier September อันนี้มาจาก
อืม
ครับ
นคร
อืม
โอ้
ก็เป็นร้านดังของนครเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็อันนี้จะเป็นที่มาจากเอาแต่เฉพาะไฮไลท์เนาะ
ค่ะก็คือมีทั้งจากในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ครับ ต่างประเทศ
ใช่
ให้คนที่ชื่นชอบใน
อ่า
ใช่
การดื่มกาแฟได้เปิดประสบการณ์ว่ามันเอ๊ะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
รสชาติของที่นั่นเขาเด่นยังไงที่นี่เขาเด่นยังไงโอ้
ใช่ค่ะ ใช่ในสุราษฎร์ก็มีหลายร้านเลยค่ะ
ค่ะ
ตามนี้เล่าไม่หมดเลยค่ะต้องไปที่งานใช่ค่ะใช่
ค่ะต้องไปที่งานเออค่ะ
อืม
ค่ะอันนี้คือไฮไลท์แรกของเราก็คือรวบรวมร้านกาแฟแล้วก็โรงคั่วกาแฟ
ค่ะ
อืม
รวมถึงอุปกรณ์ที่เราใช้ชงกาแฟสำหรับคนที่หลงใหลการดริปกาแฟ
อืม
อืม
บ้างหรือมีเครื่องชงนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องมางานนี้ค่ะ
ครับอันนี้ก็คือ
อืม
Coffee and Friends
ใช่ค่ะ
แต่มันจะมีว่าและการแข่งขันดริปกาแฟ
อืม
อันนี้สำคัญเลยค่ะ
อ่าครับ
ค่ะ
นี่ถือเป็นไฮไลท์ที่2ของเรานะคะไฮไลท์นี้เกิดขึ้นวันที่3พฤษภา
ค่ะ
นะคะเรียกว่าการแข่งขันดริปกาแฟ
อืม
Surat Coffee Fest ครั้งที่1นะคะ
ค่ะ
ครับ
เนื่องจากว่าเราจัดการแข่งขันดริปกาแฟค่ะในภูมิภาคเราเป็นครั้งแรก นะคะ
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นระดับภูมิภาคเพราะว่าเรารวบรวม คนที่ต้องการพิสูจน์ฝีมือนะคะจากในภูมิภาค
ค่ะ อืม
เพื่อเตรียมประลองฝีมือพิสูจน์ฝีมือก่อนที่จะไปสู่การแข่งขันสนามใหญ่นะคะ Thailand Coffee Fest ซึ่งจะเกิดขึ้นเดือนมิถุนายนนะคะหลายคนก็เลยอยากจะมาพิสูจน์เพราะว่าเราได้คณะกรรมการเป็นกรรมการชุดใหญ่จากงานนี้
ค่ะ อืม
อืม
นะคะแล้วก็ผู้ที่เข้าแข่งขันนะคะอาจจะได้รับรางวัลก็จะมี3รางวัล
ครับ
ค่ะ
เป็นโล่ประกาศเกียรติคุณนะคะแล้วก็เงินรางวัลเอา
อืม
ค่ะ
ไปเหมือนเป็นเรียกว่าเป็นดีกรี
อืมเอาไป
ครับ
ของเราใช่ใช่เพราะ
การันตี
อืม
ว่าผู้แข่งขันมีมาจากตั้งแต่ร้านค้านะคะหมายถึงว่าร้านกาแฟส่ง
อืม ค่ะ
แล้วก็มีบางท่านส่งตัวเองด้วย
อืม
อื
อ
พวกื
ม
ม
ส่งตัวเองก็จะได้เป็นบาริสต้าที่มีชื่อ
อื
ค่ะเขา
อืม
ม
ก็จะได้ดีกรีไปรับรองว่าเขาเป็นบาริสต้าที่ผ่านการแข่งขันมาแล้วค่ะ
ค่ะ
ครับผู้แข่งขันมาจากไหนครับท่าน
ค่ะ
โอ้โหทั่วเลยค่ะ
แสดงเป็นเวทีใหญ่เลย
ทั่วเลย ใช่เป็นเวทีใหญ่ค่ะ แล้วก็เราจัดเป็นครั้งแรกนะคะ
อืม
ซึ่งครั้งหน้าครั้งที่
ค่ะ
2 ครั้งที่ 3 เนี่ยดูเราดูจากผู้ที่สนใจเข้าประกวดซึ่งหลายคนผิด
ครับ
อืม
หวังจากครั้งนี้คือมันเต็มอะค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ก็ให้สมัครไม่ไหว
อ๋อ
ก็เลยมองกันว่าปี
อืม
คำว่าเต็มนี่เท่าไหร่ฮะ
หน้า ตอนนี้เรากำหนด 21
ค่ะ
เต็มแล้ว 21คนมาแล้ว
21 เต็มแล้วค่ะ เต็มแล้วค่ะ
มาจากทั่วประเทศไทยเลย
ล้นกว่านี้ไม่ได้แล้วเนาะ
เต็มแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
มาจากทุกร้านในประเทศไทย
ไม่ทันแล้วตอนนี้
ร้านในสุราษฎร์มีไหมฮะ
อ๋อ
<laughs> มีค่ะ
อืม
สุราษฎร์ในสุราษฎร์มีมาจาก
อืม
3 จังหวัดก็มีค่ะ
โอ้โห
โอ
มีค่ะ มาจากหลายที่ค่ะ
้
อืม
ค่ะ
เชียงใหม่อะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ คนที่แบบรู้ว่ามีโอกาสจะมาพิสูจน์ตรงนี้
อืมอืม
เพราะบางคนเขาต้องการเก็บคะแนน คือ
อืมอืม
อืมอืม
พิสูจน์ว่าตัวเองสามารถชนะใจกรรมการในจุดไหนได้เพื่อเอาไปแข่งขัน
อืม
อ๋อ
ในตอนที่เขาทำรอบใหญ่
อ๋อรอบระดับ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นปีหน้าเรามีการคุยกันว่าครั้งที่2เนี่ยอาจจะจัดใหญ่ขึ้นเพื่อให้คน
ประเทศ อืม
อืม
มีเวลาเตรียมตัวมากขึ้น เพราะ
ค่ะ
อืม
ว่ามีหลายคนแอบน้อยใจแบบโอ้ยบอกช้ามากเลย <laughs> สมัครไม่ทัน
โอ้โหสมัครไม่ทันนะ
เออ
ค่ะ
ผมจะไปคั่วด้วย
<laughs> ซึ่งงานนี้ค่ะ นอกเหนือจากคนที่ชอบดื่มคนที่ชอบชง
ครับ
ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนคุณคนสุราษฎร์ลองไปดูนะ อันนี้มันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ที่เราอยากนำเสนอให้ลูกค้าได้เจอโอกาสที่เราจะดูเขาแข่งขัน
อืม
การชงกาแฟกัน
อืม อืม
ว่ามันเป็นยังไง บรรยากาศการแข่งขันเป็นยังไง
อืม
มันเหมือนแข่งขันกีฬาไหมนะคะ เพราะว่า
อืม
อืม
มันจะมีเทสกันแบบหลาย ๆ อย่างนะคะ
ค่ะ
อืม
ผู้เข้าแข่งขันเขาจะเตรียมอุปกรณ์ของตัวเองมา
อืม
ครับ
แต่เม็ดกาแฟและน้ำที่ใช้ชงกาแฟเป็นของกรรมการ
ก็คือเหมือนกันหมด
อ๋
ทุกคนจะได้
อ่
อ
เหมือนกันหมด
า
ไม่มีใครมีโอกาสได้ซ้อมมาก่อนเลย
อืม
อ๋อ
แต่คุณซ้อมฝีมือตัวเอง ผ่านอุปกรณ์ของตัวเอง
อ่าอ่าอ่า ไม่ได้เอาเม็ดของตัวเองมา
ค่ะ
ไม่มีค่ะเป็นของเรา
อ่า
เพื่อความยุติธรรมเนาะ
ยุติธรรมเลย
ถูกต้อง
อื
เพราะ
ม
อืม
ฉะนั้นก็จะมีการให้คะแนนเรื่องของการดึงรส
อืม
การดึงกลิ่น
อืม
อืม
นะคะนี่คือศิลปะของการดื่มกาแฟ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่า
โอ้โห
อันนั้นคือในส่วนของการแข่งขันน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว แต่อย่างที่บอกว่ากิจกรรมโอ้โหเยอะ
มันเยอะค่ะ
เยอะ
จริงๆค่ะอ่ะมีกิจกรรม
รางวัล
Coffee เมื่อกี้เราวันบอกไปแล้ว
บอกไปแล้ว
ค่ะ
นะคะแล้วก็กิจกรรม
นะฮะ
Coffee Talk จิบกาแฟและพูดคุยซึ่งเราไม่ใช่สายกาแฟทราบว่ามีบุคคลสำคัญเนี่ยได้กาแฟด้วยเป็นใครคะ
อ่าโอเค ใช่ใช่ใช่ค่ะ งานนี้นะคะเราได้คุณเชริตี้จึง ซึ่งเป็นแชมป์บาริสต้าเขาเป็นแชมป์อันดับ
อ่า
5 ของโลกเมื่อปีที่แล้ว
โอ้โ
นะ
ค่ะ
ห
คะ ชนะการแข่งขันในระดับโลกมานะคุณเชริตี้จึงเนี่ยเป็นคนฮ่องกง
อืม
อืม
นะคะแต่ว่าเขาจะ มีร้านกาแฟอยู่ในฝรั่งเศสนะคะแล้วก็เป็นร้านที่มีชื่อเสียง
อืม
ค่ะ
ซึ่งรอบนี้ค่ะเขาให้เกียรติในการที่จะมาชงกาแฟ
อืม
ให้พวกเราทาน นะคะก็จะมี
อืม
3 รอบอันนี้ Exclusive นิดนึง
ค่ะ
รอบละ 6 คน
โอ้คนเอง
เราได้ผู้โชคดีไปแล้วหรือยังคะ
ยังตอนนี้เพิ่งเปิดจองอยู่นะคะ
อ๋อ
6 คน
อ๋อ
3 รอบนะคะ ราคา 999 บาท ซึ่ง
ครับ
ค่ะ
ราคาไม่แพงเลย เพราะว่าไม่ได้ต้องการให้มันยากในการเข้า
อืม
อืม
ถึง แต่ว่าอยากให้ได้คนที่
ค่ะ
อยากจะมาคุยกับคุณชาริตี้จึงจริงๆเพราะว่า
อืม จริงๆอืม
ค่ะ
เขาจะสาธิตการทำเนาะพวกเราก็จะได้มีโอกาสได้ดมกลิ่นได้ชิมกาแฟได้ทานขนม
อืม อาจจะได้ทริคดีๆบางอย่างกลับไป
อืม
ใช่อันนี้
ด้วย
อืม
แนะนำสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟ
ครับ
โอกาสที่จะได้ดื่มกับบาริสต้าระดับโลกมาถึงคนสุราษฎร์แล้วนะคะ
อ๋อ
ช่องทางยังไงคะ18คนผู้โชค
18คน
จะมี
ดี
สามรอบ
เข้าไปดูในเพจของเซ็นทรัลสุราษฎร์
ค่ะ
ครับ
จะมีโพสต์แล้วก็จะมีเพจQR code ให้จองค่ะ
อ่า
อื
ค่ะ
ม
คุณผู้ชมลองแลนะ
อันนี้เราก็ไม่ได้จองเองด้วยนะ
แค่
คือไม่ได้ผ่านพวกเราใช้เส้นกันไม่ได้นะคะงานนี้
อ๋อ ค่ะ
อ๋อแค่18คนเองนะ
อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแบ่ง
อ๋อ
ืม
เป็นรอบค่ะ
สามรอบด้วย
ก็ลองดูว่าเราจะเป็นผู้โชคดี1 ใน 18หรือเปล่า
3 รอบ ใช่ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ
เออเอออ่ะอันนี้วันที่เท่าไหร่ครับสำหรับ
อืมค่ะ
วันที่4ค่ะ
วันที่สี่นะ
วันที่4
วันที่สามนู้นก็คือแข่งขัน
แข่งขัน
วันที่สี่นี่ก็ทอล์กนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เมื่อกี้คุยเรื่อง coffee ไปแล้วขอคุยเรื่อง
ค่ะ
friend บ้าง <laughs> นะคะตอนนี้เพียวมัทฉะแบบทุกคนฮิตกันมากทุกคนก็มีการชงชากันนะคะ
Friends <laughs> ใช่ใช่ ใช่
เป็นกิจกรรม Taste of Matcha
ใช่อันนี้วันที่ 5ค่ะ
ตรงนี้เป็นยังไง
วันที่5 พฤษภานะคะ
ไล่มาเลย
ก็จะมีชา
ค่ะ
ที่มีชื่อ อันนี้ก็เป็นชาที่ผ่านการแข่งขันแล้วเหมือนกันนะคะ
ครับ
ก็มาจากเมืองอูจิ แล้วก็เมือง อะไรนะ
อืมนี่เห็นไหมกิจกรรมแน่น
<laughs> เดี๋ยวนะคะมันเยอะ
อ่ะอันนี้
เกิน
นะคะขอโทษนะคะ
ชานะ นะอ่า
<laughs> ค่ะก็คือเป็นการเอากระแสของมัทฉะเออ
ฟุกุโอกะ
อ๋อชามาจากนู้นเลย
ใช่ใช่อูจิกับ
ค่ะ
ครับ
ฟุกุโอกะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นชาที่เขาผ่านการแข่งขัน
อืม
อืม
คือหมายถึงว่าเป็นชาที่คน ที่ดื่มชาจะรู้ว่า
อืมหอมเลย
มันก็เหมือนศิล
ค่ะ
<laughs> ครับ
ปะกับกาแฟ
อืม
อ่า
เนาะคล้าย
อืม
รู้แค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วอ่า
กันแบบนั้นนะคะ ใช่ใช่ก็จะเป็นชาพิเศษ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็มีวิธีการเข้าถึงสิทธิ์ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะต้องผ่านการช้อปปิ้งสะสมใบ
อ่
อืม
เสร็จนิดนึงนะ
า
ครับผม
คะวันที่5ค่ะ
อ่ะพื้นที่จัดงานครับเรากำหนดไว้ยัง
ค่ะ
อันนี้เป็นลานโปรโมชั่นชั้น1
ไงครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
เป็นครั้งแรกที่จัดเป็นพื้นที่เปิด เพื่อให้ถึงทั้งกลิ่นเนาะ
ค่ะ
คนเดินในงานได้
อืม
อืมยั่วยั่วนิด
กลิ่นแน่นอน
อ๋อ
นึง
ยั่วๆนิดนึง
อยากจะไปแล้วนะ
<laughs> แล้วก็ให้คนได้เห็นบรรยากาศ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ของการแข่งขันในระดับสากลนะคะ
อ่
อืม
ว่าเป็นแบบไหน
า
แล้วก็ได้เจอร้านค้าที่มาจากต่างบ้านต่างเมืองนะคะ
อืม
ลองไป welcome ว่าแบบเอ้ยฉันคน
อืม
อืม
สุราษฎร์ชอบนะอะไรอย่างงี้
ค่ะเออ
ไปลอง feedback ดูค่ะว่า
อย่างนี้
เราชอบไหม
คงจะมีอุปกรณ์การชงอะไรมาจำหน่ายด้วยอ่านะ
มีค่ะ เท่ากับว่าจริงๆแล้วเท่ากับมันจะมีการโชว์กับทุกวันนั่นแหละ
อ่าครับ
อืม
นะแต่เพียงแต่ว่ามันจะมีวันไฮไลท์ที่พิเศษเท่านั้นเอง
อืม
อืมที่เรา
แต่
ครับผม
ได้บอกกันไปนั่นแหละอืม
ใช่ค่ะ แต่ทุกๆวันแต่ละร้านเขาก็จะมีการชงพิเศษอยู่แล้ว มันจะเป็นงานกาแฟที่ไม่ได้ชงแบบผ่านเครื่องกาแฟค่ะ
อืมค่ะ
อ่านะครับแน่นอนครับพี่น้องคนในชุมชนคนในสุราษฎร์จะได้อะไรอย่างนี้
อืม
โอ้ มองว่าทั้งประสบการณ์ใหม่ๆ ซึ่งเป็นประสบการณ์แบบที่งานกาแฟที่เราจัดไม่เคยจัดแบบนี้มาก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องของเขาเรียกอะไรล่ะรสนิยมในการ ใช้ชีวิตในการดื่มจากวันนี้จะเปลี่ยนไป
อืม
อืม
นะคะเรามีการให้ คุณลูกค้าได้แชร์ความทรงจำ ที่มีกับกาแฟ
อืม
อืม
เช่นเราเคยดื่มกาแฟแก้วแรกกับคนพิเศษนะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
กาแฟบางแก้วก็จะอร่อยกว่าบางแก้ว
อื
นะ
<laughs>
ม
คะหรือว่าบางแก้วก็จะรู้สึกว่าทำไมวันนี้ขมกว่าทุกวันอันนี้ก็จะเป็น
อืม
เรียกอะไรมันเป็นเหมือนกับว่า
ครับ
เราได้มา
อืม
ได้สัมผัสศิลปะของมันนะคะนอกเหนือจากนั้นเลยก็คือเมื่องานนี้จัดแล้วแล้วจัดทุกปีจากนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเรื่องของการท่องเที่ยวเข้า
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
อืม
มานะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ลูกค้าเองเนี่ยเรามักจะนิยมไปตามคาเฟ่เพื่อถ่ายรูป
ค่ะ
ในขณะเดียวกันงานแบบนี้ก็จะทำให้คุณได้มีโอกาสมาพบเพื่อนใหม่
อืม
อืม
นะเพื่อนคอเดียวกัน
ค่ะ
คนที่ชอบดื่มกาแฟเหมือนกันหรือ
อืม
อืม
ครับ
ดื่มชาเหมือนกัน
อืม
ขนมแบบเดียวกันนะคะเราเจอเพื่อนใหม่แล้วเมื่อเกิดการท่องเที่ยวนะคะแน่นอนก็คือรายได้ที่จะตามมาใน
ค่ะ อืม
อืม
อนาคตค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าการดื่มกาแฟมีอะไรที่ลึกซึ้งแล้วก็มากกว่านั้น
ครับผมอ่ะ อืม
ใช่ค่ะ
นะคะ
ครับผม
อ่ะผอย้ำอีกครั้งนึงค่ะวันเวลาสถานที่แล้วก็เชิญชวนทั้ง Coffee and Friends มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ได้ค่ะ งานจัดขึ้นวันที่ 29 เมษายนนะคะถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนี้นะคะที่ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์นะคะสำหรับงานที่เป็นไฮไลท์ถ้าใครอยากจะมาชมการแข่งขันดริปกาแฟ Surat Coffee Fest ครั้งที่ 1 นะคะก็การแข่งขันจัดขึ้นตั้งแต่ 11 นาฬิกานะคะสิ้นสุดเวลา 15 นาฬิกานะคะแล้วก็สำหรับวันที่ 4 พฤษภาค่ะอย่าลืมรีบจองสิทธิ์นะคะถ้าคุณต้องการจะเป็น Exclusive Talk นะคะกับคุณ Charity จึงนะคะมีทั้งหมด 18 ท่านเท่านั้นนะรวมถึงสุดท้ายค่ะวันที่ 5 พฤษภานะคะการชิมมัทฉะนะคะที่เป็นมัทฉะที่ผ่านการแข่งขันมาแล้วเช่นกันนะคะก็ขอเชิญวันที่ 5 พฤษภาค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับทางด้านคุณอภิรดีบุญสมครับผู้อำนวยการศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีครับขอบคุณมากครับท่านผอครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณคุณผอค่ะก็อย่าลืมมาเที่ยวงานนี้กันได้ใครเป็นคอกาแฟไม่ควรพลาดค่ะแต่ว่าวันนี้เวลาของรายการแหลงข่าวชาวใต้แมทลงแล้วค่ะเรา3คนและก็ทีมงานของ NBT ภาคใต้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ